จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Number นะครับ เมื่อเทียบกับ Excel แล้วเนี่ย สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำใบเสนอราคาในแพลตฟอร์มของเราเองนะครับ เนื่องจากเมื่อก่อนผมใช้ Excel ทำเนี่ย มันก็จะมีข้อจำกัดบางอย่าง เวลาผม edit เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มทำใบเสนอราคาละกันนะครับเริ่มต้นก็เปิดหน้าเปล่าๆขึ้นมานะครับ อันดับแรกขอเช็คตัวหน้ากระดาษก่อนปริ้นละกันนะครับ ผมก็กด Command P นะนี่คือหนึ่งหน้ากระดาษของเรา มีส่วนหัวกระดาษนะมีส่วนนี้ โอเค ไม่เป็นไร ตรงนี้เดี๋ยวเรา create ก่อนนะ ผมจะทำใบเสนอราคาอันดับแรก ไอตัว pattern เนี้ย กรอบตัวนี้ผมไม่เอา อันนี้ไม่ชอบ ผมลบทิ้งเลย delete นะฮะ delete แล้วเราก็แทรกเข้ามาใหม่ เอาแบบเปล่าๆเข้ามานะฮะ โอเค เอาแบบเปล่าๆเข้ามา ไม่เอา title ผมไม่เอา title อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่คนจะ create เป็นยังไงนะครับ ส่วนของผมเนี่ย ตรงส่วนบนสุดเนี่ย ผมจะใช้เป็นใบเสนอราคานะครับ เสนอราคาในส่วนบนสุด ซึ่งข้างๆต้องการให้มีอะไรไหม ข้างๆ ในส่วนนี้ถ้าไม่ต้องการ โอเค ส่วนนี้ไม่ต้องการผมก็ลบไปนะครับ เรา delete คอลัมน์ที่เลือก โอเค อันนี้ผมก็ลบเหมือนกัน โอเค ให้อยู่ตรงกลางสักนิดนึงนะครับ ลักษณะรูปแบบเอาตัวใหญ่ไหมตรงนี้เป็น title จริงๆจะใช้ title ตัวนั้นก็ได้ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ถนัดเนาะ จะตั้งค่ายังไงก็ได้นะครับ ให้อยู่ตรงกลางไว้ก่อน ตัวกรอบเซลล์ผมไม่ต้องการให้มีอะไรเลยนะ <coughs> ขึ้นลอยๆนะครับลอยๆก็ไม่ต้องมีอะไร ทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็นที่อยู่บริษัทของเรา ชื่อบริษัทวันที่เราก็แค่เพิ่มตารางเข้ามาอีกทีหนึ่งตัวนี้อาจจะมีโลโก้สักนิดนึงผมใส่โลโก้ก่อน เพิ่มภาพปึ๊บ โอเค นี่คือสมมติเป็นโลโก้บริษัทของผมเอง โอเค ปุ๊บ ตรงนี้ผมก็ไม่เอา title เนาะ ผมต้องการให้มีโลโก้มีโลโก้ มีเป็นชื่อบริษัทที่อยู่โทรก็ว่ากันไป สมมติประมาณนี้ ส่วนนี้ผมไม่ต้องการ เราลบไปก่อนนะครับ อันนี้ก็ไม่เอา โอเค ทีนี้ช่องตรงนี้ ชึบเซลล์เราก็ไม่ต้องการให้มันมีเส้นเนาะ no border นะไม่มีเส้น กรณีต้องการให้มันไม่มีเส้นทุกเส้นเราต้องเลือกตรงนี้ก่อนนะครับเลือกทุกเส้น แล้วก็ไม่มีนะโอเคเอาง่ายๆก่อน โอเค จัดตรงนี้ให้มันได้ตรงนี้อ่ะได้2ส่วนแล้วทีนี้อยากจะตกแต่งอะไรเพิ่มเติมไหมตรงนี้นะถ้าท่านใดเผื่อแบบอยากให้มันมีเส้นสี เพิ่มไปอีกสักช่องหนึ่ง ตรงนี้เราใส่ fill ให้มันสักนิดนึงนะครับ ทำ fill เล็กๆตรงนี้ ตกแต่งไปที่เซลล์แล้วก็ fill ให้มันเป็น gradient สักหน่อย อะไรอย่างนี้นะ นะครับสามารถเปลี่ยนสีได้เนาะ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเอาเป็นวันที่ก็เลขใบเสนอราคาแล้วกันนะครับก็ง่ายๆครับก็เพิ่มตารางเข้ามาอีกทีคือข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือ มันสามารถที่จะ กรอบตาราง table พวกนี้มันสามารถที่จะลอยอยู่ข้างๆกันได้เลยนะครับ ประมาณนี้เห็นไหมใส่ก่อน สมมตินี่เป็นวันที่นะครับ นะวันที่ เลขที่ใบเสนอ ราคา จะใส่อะไรเพิ่มเติมอีกไหมถ้าไม่มีก็ ลบไปก่อนครับ ตรงนี้จะมีอะไรอีกไหมวันที่ก็เป็นว ก็ใส่เอานะครับ เดือน ปีก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็ใส่โค้ดเอานะครับจะเอารหัสเลขอะไร QT001 ก็ว่ากันไปสมมุตินะครับ อันนี้ไม่ใช้เราลบทิ้งนะครับ ลบทิ้งไป จัดตำแหน่งให้สวยงาม โอเค อยากให้มันมีเส้นก็ ตกแต่งได้ถ้าไม่อยากให้มีก็เช่นเดิมนะครับ อันนี้เลือกอ้อลืม ต้องคลุมทั้งหมดนะฮะ select ทั้งหมด select all แล้วก็ no border ไปนะครับ
เพื่อไม่ให้ใช้เวลานานจนเกินไปนะครับผมก็ข้ามมาที่ช่องของข้อมูลรายการสินค้าเลยแล้วกันนะครับ
ตัวนี้สีโทนอ่อนนิดนึงก็ได้ ประมาณนั้น นะสว่างเลยก็ได้นะครับเราจะชอบนะ โอเคตัวหนังสือหรืออะไรเราก็สามารถที่จะตกแต่งได้นะครับเนี่ยขยับได้หมดเลยนะครับ ราคารวมเนี่ย ให้มัน จะเป็นรวม ราคาเราก็ใส่สมการได้ปกติเหมือน Excel เลยนะครับ เท่ากับ 1 ครั้งมันจะเรียกฟังก์ชันขึ้นมา กดเท่ากับอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะคีย์ฟังก์ชันเข้าไป ใครที่คุ้นชินกับ Excel ก็ใช้งานได้นะครับ กด sum แล้วก็เครื่องหมายวงเล็บ แล้วเราก็ลาก จำนวนแถวที่เราต้องการ Enter ได้เลย แต่ถ้าเป็น Excel ต้องกดวงเล็บปิด แต่ถ้าเป็นตัวนี้เราไม่ต้องวงเล็บปิดเรา Enter ไปเลยได้นะครับโอเค กรณีอยากจะให้ ฝั่งนี้เป็นสมการเดียวกันนะฮะ สังเกตตุ่มสีเหลืองๆตัวนี้นะฮะ กดแล้วก็ค้างแล้วก็ลาก trackpad ไปที่ขวามือนะครับ ทั้งสองก็จะเป็นสมการเหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ชิ้นที่ 1 ชิ้นที่ 2 ซื้อ A B B ซื้อ A D D สมมตินะครับ อันนี้ไม่อยากให้มัน มาชิดฝั่งนี้เราก็เอาไปชิดซ้ายเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จำนวน 5 ชิ้น นี้จำนวน 6 ชิ้น อันนี้จำนวนราคาชิ้นละ 500 บาท อันนี้ราคาชิ้นละ 450 บาท นะครับ อันนี้ก็ ใส่สมการเหมือนกัน กดเท่ากับ 1 ครั้งเรียกฟังก์ชัน กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อคีย์สมการเท่ากับช่องนี้ บวก กดชิปเครื่องหมายบวกเหมือนกันกับ Excel เลือกช่องที่เราต้องการ Enter ไปเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมเราอยากจะให้มัน Copy สมการก็ให้มัน ไปที่ตุ่มเหลืองๆแล้วก็ลากลงมาเช่นเดียวกัน โอเคไหมฮะ จริงๆโดยทั่วไปแล้วเขาก็ไม่นิยมที่จะรวมราคาต่อหน่วยตรงนี้เนาะ ผมก็ลบตรงนี้ทิ้งแล้วกัน ตรงนี้ผมก็ ให้มัน merging ให้มันประสานเซลล์ตรงนี้ไปเลยครับ merge cell ปึ๊บ กดเพิ่มบรรทัดมันก็จะ merge cell มาเหมือนกัน ตัวนี้ คิด VAT ไหมภาษีเนาะภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับ 7% เพิ่มบรรทัดอีก แน่นอนเราต้องใช้อีกบรรทัดหนึ่ง ราคาสุทธิแล้วกัน VAT แล้วก็คีย์คล้ายๆกันกับ Excel เลยครับ คีย์สมการ VAT 7% เท่ากับ ข้างบนคูณด้วย 7% สมการราคาสุทธิก็แน่นอนครับ ก็กดเท่ากับช่องนี้บวกกับ VAT นั่นเอง Enter ไปได้เลย โอเค อย่างที่เคยได้แนะนำวิธีใส่คอมมาหลักพันนะครับทำยังไงก็ไปที่เซลล์แล้วก็ thousand นะครับ ต้องการใส่ทศนิยมหรือไม่ นี้เนาะ Decimal 2 จุดเนาะโอเคครับ ประมาณนี้ ทีนี้ข้างล่างก็อาจจะเป็นเงื่อนไขของการชำระอะไรต่างๆ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เราก็เพิ่มได้เลย โอเค ก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ สมมติว่าไม่มีแล้วเราก็จบตรงนี้ ทีนี้ก็ท้ายส่วนท้ายข้างล่างก็อาจจะมีอะไร ช่องสำหรับลงนามนะครับ ช่องสำหรับลงนามก็เหมือนเดิมนะครับ ที่ผมชอบทำก็จะเป็นประมาณนี้ 3 คนแล้วแต่บริษัทนะครับ ว่าจะออกแบบออกมายังไงนะฮะของผมก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็ให้เป็นช่องสำหรับลงนาม อันนี้ก็เป็นใครเป็นผู้ขาย แล้วก็ชื่อ นาย A ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นถ้ามีผู้จัดการ ฝ่ายขายลงนามด้วย ก็ลงได้นะครับ นาย B ก็ว่าไป ทีนี้ในส่วนของลูกค้าสุดท้ายนะครับ ลูกค้า ก็ว่าไปนะครับ นายอะไรก็ว่าไป ทีนี้จบตรงนี้ผมก็ลบส่วนนี้ออกก่อน ทีนี้ผมจะทำยังไงกับตรงนี้ ผมก็จะตกแต่งมันก็คือ ผมจะเอาเส้นออกก่อน ให้ตัวหนังสือเป็นกลาง แล้วก็ให้ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มีเส้นใต้ ไปที่เซลล์ แล้วก็เลือกบรรทัดข้างล่าง จากนั้นเลือกชนิดของเส้น อาจจะให้เป็นสี อ้าว เท่นิดนึง สีแดง อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เพียงเท่านี้ confirm ดูหน้าอีกทีกด Command P เพื่อดูหน้าพร้อมปริ้นไหมนะครับ โอเค เราก็จะได้หน้าตาของใบเสนอราคาของเราบริษัทของเราออกมาเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นตัวอย่างเบื้องต้น แต่ข้อดีจุดนี้เนี่ยมันจะดีก็ต่อเมื่อเราใช้จบใน number ด้วยกันเอง ยังไง เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง สมมติว่าเรามีเพื่อนที่ใช้ Excel ผม export เป็น Excel นะครับ export เป็น Excel ผมเซฟไว้บน desktop นี่แหละ ปั๊บ ไฟล์ที่เป็น Excel เปิดขึ้นมาโดย Excel นะครับ สิ่งที่พบก็คือกรอบที่เราสร้างไว้บนหนึ่งหน้ากระดาษนั้นเนี่ยมันอยู่แยกกันนะครับ มาแล้วนะฮะ กดเต็มจอ เกิดอะไรขึ้นนะฮะ นี่ครับ นี่นะฮะ พอเราแปลง Export ไปเป็น Excel ปุ๊บเนี่ย มันอยู่อย่างนี้เลยนะครับ โอเคไหมฮะนะกดดูเป็นหน้าสิครับ มันไปกันคนละหน้าคนละส่วนกันเลยนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่ามันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าตัวโครงสร้างของเขาเนี่ย มันตีความว่ามันเป็น คือของ Excel เขา fix เป็นคอลัมน์ยึดคอลัมน์ไว้ เวลาเรา edit มาคอลัมน์ที่มันไม่ตรงกัน มันก็ต้องถูก shift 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 ไปเรื่อยๆนะฮะมันก็ต้องขยับขยับไปเรื่อย ซึ่งมันซ้อนกันในแนวดิ่งไม่ได้นะครับ ซึ่งในความหมายก็คือว่าถ้าเราใช้ในโครงข่ายของ Number เหมือนกัน ทุกคนใช้ Number หมด เปิดออกมามันก็จะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกัน สามารถที่จะใช้งานหน้าต่างนี้ได้เลย แล้วก็ปริ้นออกไปเป็นหน้าต่างนี้ได้เลย ซึ่งมันก็ถือว่าสะดวกดีนะครับสำหรับกลุ่มที่ใช้ Number ด้วยกัน หรือ จบที่ท่านเพียงคนเดียว สมมติว่าท่านเป็นฝ่ายขายแล้วก็จบที่ท่านเป็นคนเดียวไม่ได้ส่งไฟล์ให้ใคร edit เวลาจะส่งให้คนอื่นก็ส่งเป็น PDF พิมพ์ออกไปเซ็นไปอะไรแล้วก็สแกนแล้วก็ส่งเมลก็ได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมพูดเสมอนะครับว่าคนที่ใช้ OS เนี่ยถ้าใช้จบที่ท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Page Number ไม่มีปัญหานะครับ มันจะไม่ค่อยมีความยุ่งยากแน่นอนเพราะมันจบที่ท่านนะครับ โอเคครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ไปพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ